เห็นเดินผ่านมา คิดยังไงถึงอยากมาที่นี่ครับทำไมถึงอยากมาที่นี่ มีมีอะไรเป็นปกติ
อา มีเป็นเป็นปกติอยู่ค่ะทุกวันนี้
ทำไมถึงเออ คือแบบไม่อยากทำไมแบบว่าอะไรโดนจิตโดนใจอยากให้มา
อ๋อ อยากมาทำบุญ
ทำไมทำไมถึงอยากจะมาทำตรงนี้ทั้งที่ตัวเองอยู่นู่น
อ๋อ
แต่ก็ขับมายันนี่
โอเค
อาจจะมีบุญอะไร
อา
เออว่าแบบผมก็ทำได้ของหกลองบุญโลงศพก็มี
โอเค
ตอนออกเขาชอยตา
โอเค
ทำไม
รู้สึกว่า
ก็คนแฮ่ครับผม
ม อยากมา รู้สึกอยากมา <chuckles> รู้สึกอยากมาค่ะ ต้องมีเหตุผลไหม ก็อยากมาก็อยากมา
ไม่อาจจะแบบ อยากมาทำไมเพราะอะไรถึงอยากมาวัดนี้
อยากมา อยากมาทำบุญ
เพราะพระหล่อเลย
อุ๊ย แบนเลยค่ะ
ไม่พระหล่อไงหยอกหยอก
แบนเลย
ทำไมถึงนึกอยากมาที่นี่ครับ
อยากมาค่ะ ไม่มีเหตุผล รู้สึกว่าอยากมา
มีไม่ได้มาตาม TikTok หรืออะไรไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมแต่ก่อน
เป็นคนทุกที่
แล้วตอนนี้อะ
เป็นนางฟ้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกันในนี่กันต่อไปแล้วกันแต่เราสัมภาษณ์คนที่เฝ้าอันนี้หน่อยด้วยกันครับ